จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่6เมษายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าเทิงหุ้นอังกฤษแล้วก็หุ้นเยอรมัน พร้อมกับหุ้นรัสเซียนำเนาะจ้าเนาะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้ง3หุ้น แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้น3รัฐที่เราให้ไป วันที่5เมษายนเนาะจ้ะเนาะว่าผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะของหุ้นอังกฤษเฮาก็ให้ไปฟัน0วิ่งรูด1กับ0ผลที่ออกมาบนออก372ล่างออก80จ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด0ก็ออก80เป็นจังไดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะแล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮากับเขาล่างกันไป ก็เบิ่งผลเนาะผลหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลหุ้นเยอรมันว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลหุ้นเยอรมันเฮาก็ให้ไปฟัน6วิ่งรูด7กับ6ผลที่ออกมาบนออก436ล่างออก80จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด6ก็ออก36กลับมาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะเนาะ6336เฮาก็แตกบนกันไป เป็นจังไดแน่นอนจากสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เข้าบนกันไป ก็เบิ่งผลหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลหุ้นรัสเซียว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเฮาก็ให้ไปฟัน3วิ่งรูด4กับ3ผลที่ออกมาบนออก877ล่างออก34จ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดก็ออก34เนาะจ้ะเนาะก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะเลยเนาะจ้ะเนาะ กับเขา34กันตรงๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับร่องจอกับเขาเป็นตัวกราฟ4334คือกันเนาะจ้ะ ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่มื้อนี้เฮากับปังเขาทั้ง3รัฐกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับตอนรับการเปิดของหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะกะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่6เมษายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าจะกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่6เมษายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันและก็หุ้นรัสเซียจ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษกันก่อน หุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้70 71มาเบิ่งตัวร่องเนาะจ้ะตัวร่องก็ให้80 81 82 83จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะ กลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น6กับเด่น7ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะก็ให้ฟัน6วิ่งรูดก็ให้7กับ6ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้68 69 60 61จ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้78 79 70 71จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะให้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าจ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น6กับเด่น7ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน6วิ่งรูดก็ให้7กับ6ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้62 63 64 65จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้72 73 74 75จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจังได๋เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่6เมษายนกันไปแล้วเนาะจ้ะเทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า